กอร์กอนเป็นอสูรกายน่าเกลียดน่ากลัวมีผมเป็นงูมีด้วยกันสามพี่น้องคงกระพันฆ่าไม่ตายยกเว้นตัวน้องสุดท้องที่ชื่อเมดูซ่าที่อาจฆ่าให้ตายได้หากผู้ใดมองตานางเมดูซ่าจะกลายเป็นหินตำนานกล่าวว่าเดิมทีกรทั้งสามเป็นเทพธิดารูปงามและอ่อนโยนมีความบริสุทธิ์เป็นพรหมจารีแต่ขณะที่เมดูซ่ากำลังบูชาเทวีเอเทนาในวิหารได้ถูกโพไซดอนหลงรักและพยายามใช้กำลังขืนใจเรื่องรู้ถึงเทพีเอเทนาทรงได้ฉวยโอกาสใส่ความว่าลบหลู่นางโดยการสมสู่ในวิหารของนางเนื่องด้วยความเดิมเอเทนากับเมดูซ่ามีแม่คนเดียวกันและเอเทน ห้าต้องการทำลายเมดูซ่าให้สิ้นซากจึงสาปให้เมดูซ่ามีหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวและสาปให้ผมที่สวยงามดุจเส้นไหมทองของนางกลายเป็นงูเลื้อยยุ่ยเยี้ยเต็มหัวจากหญิงพรหมจารีที่งดงามก็กลายเป็นปีศาจที่น่าขยะแขยงเมดูซ่าทั้งโศกเศร้าอับอายและน้อยใจในความอยุติธรรมทั้งที่เธอมิได้ทำผิดทั้งที่เธอตั้งใจรักษาพรหมจารีแต่นางก็มิเคยได้ผลความดีตรงนั้นเลยจนนางมีแต่ความอับอายและความมาแค้นจนเมดูซ่าต้องการทำลายทุกชีวิตที่ขวางหน้าจากความเกลียดชังที่ปะทุขึ้นทุกคนที่มองหน้านางก็จะกลายเป็นหินไปหมดจนได้กล่าวขวัญเป็นอสูร กายที่ร้ายกาจที่สุดในตำนานกรีกวีรบุรุษเพิดเป็นผู้สังหารเมดูซ่าโดยใช้ดาบที่เทพีเอเทนาประทานให้ตัดหัวของเมดูซ่าจากนั้นเมดูซ่าก็จบชะตากรรมจากชีวิตอันโหดร้ายที่ไร้ซึ่งความยุติธรรมของเธอในที่สุดนับว่าเป็นอสูรกายที่มีความเป็นมาอันน่าสงสารและน่าเห็นใจมากที่สุด ประวัติเมดูซาเป็นธิดาของฟอร์ซิสและซีโตเป็นน้องคนสุดท้องมีพี่น้องสามคนคือสเทโนยูริอาลีเมดูซาพวกนางเป็นเทพสตรีที่ถือครองพรหมจรและบูชาเทพีทีนาเทพีแห่งภูมิปัญญาและกลยุทธ์ในการทำศึกซึ่งเทพีอาทีนาได้อิจฉาเมดูซาในเรื่องความงามโดยเฉพาะเส้นผมของเมดูซาซึ่งความงามของนางก็ได้ถูกตาถูกใจมหาเทพโพไซดอนเทพแห่งม้าและท้องทะเลผู้สร้างพายุและบันดาลแผ่นดินไหวในวันหนึ่งขณะที่สามพี่น้องกำลังบูชาเทพีอาทีนาอยู่ในวิหารพาเทนอนตามปกติโพไซดอนได้ลักลอบเข้าไปในวิหารเพื่อจะกระทำชำเราเมดูซาเมื่อเทพีอัต นีนาซึ่งมีความเคืองส่วนตัวอยู่แล้วจึงได้ปรากฏแล้วกล่าวหานางว่าได้กระทำการลบหลู่นางโดยการสมสู่กับบุรุษแถมยังเป็นในวิหารของเทพีทีนาซึ่งเป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับเหล่าบุรุษแต่เนื่องจากโพไซดอนเป็นเทพผู้คงความอมตะเขาจึงรอดตัวแต่กรรมมาตกอยู่ที่เมดูซ่าและพี่น้องโดยเทพีอีนาได้สาปส่งเมดูซ่าให้เส้นผมกลายเป็นงูและหากนางจ้องตาใครเขาผู้นั้นจะกลายเป็นหินและได้สร้างวิหารให้เมดูซ่าในทะเลทรายเพื่อให้นางอยู่กับความลำบากยากเข็ญและก็ได้ห้ามมิให้มีสตรีนางใดเข้าไปในวิหารของนางได้เพื่อป้องกันมิให้ทำร้ายสตรีด้วยกันเองโดยที่สเทโนและยูริอาลีพี่น้องของเมดูซ่าซึ่งยืนอยู่ข้างๆนางขณะโดนสาปได้รับผลไปด้วยโดยนางทั้งสามมีความสาบแตกต่างกัน